นะครับมาดูหนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่า
ค่ะ
หายหน้าหายตาไปสักพักนึงกลับมารอบนี้หล่อขึ้นเป็นกองเลยมาร์คต้วนนั่นเองนะฮะจาก
โอ้โห
GOT seven
ค่ะ
ล่าสุดนี้ก็ได้ไปร่วมงาน Paris Fashion Week นะฮะซึ่งก็มีคนไทยหลายคนได้ไปเหมือนกันอ่ะมาดูความฮอตของหนุ่มคนนี้กันหน่อยครับ
อืม
เรียกว่าต้องยกฉายาเจ้าชายแห่ง Paris Fashion Week ให้เลยนะครับสำหรับ MarkTuan นะฮะที่ฮอตครองเทรนด์ไปทั่วโลกเลยนะตอนนี้ที่ได้ไปร่วมงานที่ Paris มาที่จัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคม โดยก็เป็นการไปนั่ง front row นะฮะแถวหน้าในการเปิด Collection Winter สองพันยี่สิบสอง ของแบรนด์ Saint Laurent นั่นเองนะครับจากตรงนี้เองนะฮะก็ติดแฮชแท็กเลยนะฮะโอ้โหฮอตครองเทรนด์เลยไม่ว่าจะเป็นแฮชแท็ก MarkTuan Saint Laurent นะฮะแล้วก็ MarkTuan Paris Fashion Week ก็ครองเทรนด์ Twitter ทั่วโลกรวมถึงในไทยด้วย แถมงานนี้ครับแฟนๆในวงเนี่ยในไทยเองนะครับก็ยังว้าวมากขึ้นไปอีกเพราะว่าก็มีภาพของเขาเนี่ยร่วมเฟรมเดียวกันกับคิตตี้ชิชา ก็ดาราสาวไทยนะครับบทแนนโนะนั่นเองน่าจะจำกันได้แหละที่กระโด่งดังทั้งในจีนแล้วก็เกาหลีใต้ครับที่ตอนนี้ก็มาร่วมงานเดียวกันด้วย แต่หนึ่งข่าวที่น่าเสียดายนะว่าโรเซ่ BLACKPINK เนี่ยที่ก็เป็น global brand ambassador นะฮะของ Saint Laurent ก็ติดโควิดไม่กี่วันก่อนที่เธอจะมาร่วมงานนะครับก็เลยทำให้ปีนี้อดไปไม่อย่างนั้นนะน่าจะได้เห็นภาพสวยๆของเธอในปีนี้เหมือนปีที่แล้วครับ นะก็ เห็นภาพนะมีมีใครไปเห็นมีจีซูไป
ค่ะ อืม
มีคิมเบอร์รี่ก็ไป
คุณพัดคุณต้องอย่างหนุ่มมาร์กนะคุณต้องใส่เสื้อคอลึกๆแบบนี้
เฮ้ยผมผมผมใส่นะเพราะมัน
เออ
มันออกมา
<laughs> แหมว่าไปนั่นนะคะ